สิบ พระเบญจภาคีประเภทเหรียญที่มีมูลค่าเกินหลักล้าน สิบ เหรียญพระพุทธชินราชวัดศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกปี สองสี่หกศูนย์ เก้า หลวงพ่อวัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐมปี สองสี่หกเจ็ด แปด เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรวัดมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองสี่หกศูนย์ เจ็ด พระพุทธโสธรปี สองสี่หกศูนย์ จังหวัดฉะเชิงเทราวัดโสธรวรารามวรวิหาร หก เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี สองสี่หกหก ห้า เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกวัดคงคารามเพชรบุรีปี สองสี่หกห้า สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปี สองสี่แปดสี่ สาม เหรียญหลวงพ่อกันรุ่นแรกวัดพญาการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองสี่หกเก้า สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปี สองสี่หกเจ็ด พิมพ์ขอเบ็ด และ หนึ่ง เหรียญมหาพุทธพิมพ์ปี สองสี่หกหนึ่ง